สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแหละเชียง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ นะครับวันนี้โมชีวิตคนไตต่างแดนนะครับมากิน <coughs> ซอยจุ <coughs> เครื่องในไก่นะฮะ เครื่องในไก่นะฮะเนี่ยเป็นมนไปหาซื้อมาไล่นะครับเพราะว่านานๆจะได้กินที่นะครับเนี่ยแล้วก็แจ่วคมๆแล้วก็หน่อไม้หน่อไม้หวานสดคือเก่าครับพี่น้องแล้วก็แตงให้นะฮะแตงแตงร้อยนะครับ นี่ลูกใหญ่มากเลย
นี่มันจะหวานนะครับ
แตงร้อย อ่ะ ออกแตงก็ได้
ใช่ใช่
นะครับที่นี่ก็ คุณวันเขาจะซอยจุ นะครับ น้ำจิ้มเจียว สดๆหน่อไม้นิดหน่อยมันก็มีอะไร หน่อไม้
นี่นี่
กินหน่อไม้ดูก่อนนะครับ อืมกรอบ
โอ้ยโอ้ยจับจับ
อืมเพิ่มกินเปรี้ยวกินได้เหรอ ไม่หมอกกินก็กินได้
ทำไมถึงกินแตงวันนี้
อ่ะไปช่วยไปจ้ะ ให้
จับไป ชิ้นใหญ่ๆเลย
อืม
อ่ะจัดไป
เดี๋ยวอ่าหน่อไม้แซ่บ
อืม
อืม สุดยอด
อร่อยครับ
ยังได้พวกเขาผมไม่กินนะพวกเขาใช่ยัง
เชียบ เนี่ยข้าวเช้า อ่ะ
อ่ำอืม
กินอ่ะ
อืมอร่อย
อืม
ครับแซ่บ
อืม
อืม เมียดมันกินไม่ไร
เสียง
อืม อืม
ครับ อือ
เอาไว้นั่นนะ
ถึงว่าใกล้ เหนียว ถึงว่าคือเนื้อควาย อืมนั่นแหละมือปุ้งอ่ะ เนี่ยเขาเกี่ยวให้ไม่เชิง อืมอืม อร่อยนะ
อืม
หน่อไม้มันกรอบมากครับ อืมไม่เปิดอยู่ฮะ
ต้มมาสุกแล้วครับ
นั่นไม่สดเนาะ
อืม
อืมอร่อย เจ้าคมๆ บรรยากาศยามเช้า ลองให้ดูอร่อย ว้าว ชาวบ้านเราชอบกินหน่อไม้ไผ่สดมนๆเลยครับ อืม มีไม่อย่าง มันปอกอ่ะ
อ่ะ
มันน่าจะเหนียวนิดนึงนะครับ อันนี้อร่อย มามิดมา
ของ
ไม่ใช่เนี่ย
ไม่
ช่วย มิดอืม คนสวยเขาไม่กินเลยวันนี้ คำโอโอแล้วครับพี่น้อง ภาษาก็ดีโอโอแปลว่าคำใหญ่ๆแบบฮะ
จัดให้เลยคำใหญ่ๆเลยครับ
อืม
อืม
อร่อยหน่อไม้อร่อยนะฮะ อร่อยมากๆบรรยากาศก็ดีดี ภาษาอังกฤษ อืม ข้าวโพดข้าวเหนียวน่ะข้าวเหนียวว่าเขาเขียเขาอืม
ข้าวโพดแข็ง
อืม อืม อร่อย นั่นตะวันมากหน่อไม้ หวาน ขาดไม่ได้เลยครับหน่อไม้ อืม
ไม่เอา
มันหลามมันมันค่อยไม่ค่อยสดแล้วครับ เดี๋ยวห้ามปอดแล้วโดนมาปั่นกันนะ
เสียบ
ถ้าฉันกินดูนะ อร่อยนะ อืม อันนี้อร่อย
โอ้ยนะนะ
กินแล้ว นี่ครับ
เฉียบ
ปอดควาย ปอดควายปอดควายไม่ใช่ปอดควาย อืมเกือบสำลักนะ โอ้เข้ามาครับ อร่อยนะ
เนี่ย
มันน่าเป็นด้านเป็น ลำไส้ใหญ่หางหัวมันกระเพาะอ่ะ
อืม นุ่ม หวาน
น้ำจิ้มเขาโค้ข้นๆย่างหมดแล้ว มาหลุดเตียงมาลุ้น หอมจัง สวยมากเลย ชาช้างเขาไม่กินเตียงเหรอ ไม่เอาเหรอ เอาไหม
อ่ำ
เอาม้วนปอกให้ว่าไม่เอาเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แค่ตะลุบหรือว่าไม่ใช่ เตียงไทยนะฮะเป็นเตียงเส้าเขานะเตียงได้มันก็เป็นเตียงแบบจืดๆนี่แหละ มันก็เหมือนเตียงที่มนเคยกินแต่ว่าเป็นคนละชนิดกันอันนั้นมันอยู่ในได้อ่ะ คนนี้ไรเข้านะครับ ในที่หนา คันเทนา นี่เลยนะฮะคันเทนา หั่นเป็นลูกเต๋าเลยครับ ลองดู เขาบอกว่าวิธีเวลาการกินเนี่ยมันต้องมีเวลาการหั่นมันถึงจะแซ่บ เนี่ยฮะมันจะเป็นลูกเต๋าอย่างนี้นะขั้นที่นานะฮะงึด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 เลยครับให้ใบวันเขาจัดดู อืม
อืม
อืม ครับ นะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับทุ่งนาสวยๆ ที่มนเคยมาถ่ายสมัยก่อนตอน ได้ลำนานะครับ นี่ปอผงกำเนอะ ห้องของนี่ โอเค ฝนตกลิ้นลิ้นหอมหินหินลิ้นกลิ่นไอฝนจากว่านนามาล้นที่เป็นจังใดนอป่านี้ ลองอะไรแค่นี้ ลองอะไรซ้ำนี้พี่น้องเอ้ย ไม่อยากได้ลองลองไม่อยากจะลองเยอะเกินไปกลัวแฟนคลับเขาร้องไห้ แล้วเขาหัวเราะเป็นภาษาอิตาเลียนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้มนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวไล่ไปต่ออีกแต่ว่าจะไปไหนกับไม่รู้จะไปธุระกับวันวันนี้ ว่ามันจะ ไปทำอะไรกิจกรรมไงนะฮะก็เดี๋ยวรอดูผลงานนะจะพยายามถ่ายดูถ้าฝนไม่ตกนะถ้าฝนตกก็ถ่ายไม่ได้นะคะเพราะว่า ทางกล้องทางอะไรก็ใช้แต่โทรศัพท์ถ่ายนะคะเพราะว่าถ้าคลิปออกมาเป็นยังไงภาพไม่ชัดเจนหรือว่ารู้แล้วตาลายหรือไงก็ขอโทษด้วยครับมนชีวิตคนไตยในต่างแดนติดตามไล่ใน YouTube และแฟนเพจนะฮะทั้งสองช่องทางเนี่ยนะครับแล้วก็ ใน YouTube จะมีคลิปดูเยอะกว่าแฟนเพจนะคะเพราะว่าแฟนเพจ มันดูมันเอาลงไล่วันละคลิปเท่านั้นนะครับพี่น้องเนาะอย่างไรก็ผักผลงาน ว่าวันและ มนเลยนะครับสองคนเลยนะครับเจ้าดีครับ
สวัสดีครับ
เออนี่แหละบรรยากาศนะครับเจ้าดีครับบ๊ายบาย